โครงการประกวดหนังสั้นครั้งนีนะ้เป็นส่วนหนึ่งของการจัดประชุมทางวิชาการระดับชาติทางวิกสรที่สานักงานกิจการยุทธาภิัจัดขึ้นต่อเนื่องมาเป็นเวลาสิปีนะครับสําหรับหัวข้อหลักของการประชุมในวีนีทีก็คือการพัฒนาประสิทธิภาพกระบวนการยุติธรรมดังนั้นผลสำฤทธิ์ของโครอง,องการประกวดหนังสั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการประชุมทางวิชาการระดับชาติซึ่งจะนําเสนอร้อยแปดเรื่องราวของความยุติธรรมในสังม สิ่งที่สําคัญที่สุดนะฮะในการที่เราจะาสร้างหนังขึ้นมาสักเรื่องนึงก็คือแนวคิดหรือว่าสิ่งที่เราอยากจะเล่าแล้วการที่เราจะหาเรื่องเล่ามาจากไหนเนี่ยมันก็จะมาจากเขาเรียกว่าต้องเป็นสิ่งที่เรารู้สึก รู้ลึกรู้จริงเราถึงถึงสามารถจะจะเล่าได้อย่างสมจริงน,นะคะจริงๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่ารู้สึกดีที่มีเป็นเป็นส่วนหนึ่งนะ,ะได้เข้ามาร่วมกระตุ้นนะ,ะน้องๆพี่ๆน้องๆในสังคมไทยนะฮะที่เราจะมาพูดถึงเรื่องความยุติธรรมที่มันน่าจะเกิดขึ้นคู่กับสังคมไทยนะฮะคือเราไม่อยากให้มองโลกในแง่ร้ยายเกินไปว่าประเทศไทยเราคงไม่มีความยุติธรรมเหลือแล้วอะไรเงี้ยไม่ใช่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรายังต้องช่วยกันกระตุ้นนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความยุติธรรมในหลายๆด้านในประเทศเรา มันยังต้องมีอยู่มันจะนจะได้สร้างสารรค์และพัฒนาสังคมไปด้วยกันไม่ใช่ว่าเรามองว่าเรายอมรับกับความไม่ยุติธรรมได้เรายอมรับกับคอรัชคอรัปชันได้เรายอมรับกับการโกงได้มไม่จริงเราต้องสร้างจิตสํานึกร่วมกันในสังคมอะคะ่ะว่าเฮ้ยเราจะไม่ยอมให้สิ่งที่มันไม่ยุติธรรมเนี่ยเกิดขึ้นในสังคมเราได้อีกแล้ว สวัสดีครับผมบิ๊กนภัทรตั้งสงานะครับเป็นตัวแทนจากทีม SL Studio Entertainment จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับผมชอบตรงหัวข้อเรื่องของความยุติธรรมด้วยเพราะว่าต่างสั้นสมัยนี้เราจะเห็นพวกหนังดรามา่าหนังแบบโรแมนติกคอมเมดี้เยอะแยะไปหมดเลยส่วนเรื่องของความยุติธรรมเนี่ยมันเราเราสามารถนําไปตีความได้หลายอย่างเราจะจะเอาไปตีความในแง่ของว่าจะไปตีความรวมกับ ผลงานดราม่าโรแมนติกก็ได้หรือว่าจะตีความเป็นลักษณะที่แบบจริงจังเลยก็ได้